คำแพง คำแพงบิวดี้
จะมีว่าคำแพงนี่
คำแพงตัวนี้ไปค่ะ
คำแพงตัวนี้หัวยิเปยยิเปยอยู่
คำแพงบิวดี
คำหลาคำหลายัน
้ มันเฮียแล้วฮะลูก ไงพลังไม่ใช่เชียวๆป่ะ
จะบุญ
โอ้ ลมหนาวลมหนาว ได้เงียวแล้วบ่
วิวไปกันเงาแล้วบาทนี่
ให้ตู้ให้นะวิว
สิเว่าพัดน้ำไผ่เด้บาทนี่ลานกับบ่มีเด้บาทนี่
ไปเลยเนาะ ไปตองเทพเลยเนาะบ่ต้องมาเนาะ
ฮะ
เอาไปเบิ่งว่าใส่ดับนะ
เดี๋ยวเด้อ ไปจัก สามเดือนจังมะ
ไม่ไหว
วิววิวเอ้ย ไปสามเดือนจังมะ
ไม่ไหวนะ
อีได้ไปใส่นี่ลูก หืม
ตัวนึงคือข้อยาวตัวนึงคือข้อจันเลย ตัวนี้คือข้อยึด
มีไม่ต้องกระจอกเทพตรงไหน
เอ
อยู่ใช้อยู่ใช้
อมีกับเบิ่งเพื่อไม่ตู้นี่เด้อ
สบายดีลูกสบายดีก่อน
มองดีแล้วมันนะ
สบายดี
อืม
สบายดี
อุ้ย บ่อยู่กับเนื้อกับโตแล้วตามมึงนี่
พ่อนเพลงยังมันนี่นะนิโป้นิโป้อีหล่าอยู่ใช้นิโป้
คือสิบ่ได้อยู่กับเนื้อกับโตแล้วมึงเนี่ยเออ
นิวโป้อยู่ใช้
ห่อของมัน
ลองดูลองดู
นิ้วโป้อยู่
โอ้ยตายเด้อ
ถ้าแบบบอกกระดุกกระดิกสิว่าเป็นวิวแล้ว
ใจนิ้วโป้ อยู่ใจ อยู่นี่แหละ
อือ
อยู่นี่แหละชุดสบายดีว่ะชุดสบายทางกายใจ
เออ
ไปก่อนเด้อสบายดีนิ้วชี้อยู่ใจนิ้วชี้อยู่ใจ
อืม
อยู่นี่เด้ อยู่นี่เด้ชุดสบายดีว่ะชุดสบายทางกายใจ
ว่าแจ้งๆดู
ไปก่อนเด้อสบายดีนิ้วกลางอยู่ใจนิ้วกลางอยู่ใจ อยู่นี่เด้อยู่นี่เด้ชุดสบายดีบ่ะชุดสบายทางกายใจ ไปก่อนเด้อ
ไม่มีอะไรมากินอายกินหยังเนี่ยเนาะ
สบายดีนิ้วนางอยู่ใจ
ไม่ได้กินอายตัว
เออไม่ได้กินอายเลยนะ
นิ้วนางอยู่ใจ
เอาเห็นบ่ลงไปเอาอันเครื่องมา
อยู่นี่เด้ ออยู่นี่เด้
ห่อนเลย
อือ
ชุดสบายดีบ่ชุดสบายทางกายใจ
อือ
ไป
เออสบายใจกายและใจ
ก่อนเด้อ สบายดีนิ้วก็อยู่ใจนิ้วก็อยู่ใจ อยู่นี่เด้
อืม
อยู่นี่เด้ชุดสบายดีบ่ชุดสบายทางกายใจ
มันเกลือไว้ ว่าก็ว่าแจ้งๆกว่า
ไปก่อนเด้อ
ได้ยินบ่เอ่ยตัวนะ
สบายดี
มีอย่างที่
สบายดีแหละป่ะนี่สบายดีแหละเพลงเบิ่นน่ะ
สบายดี
สิไปใส่อีหล่าไปใส่
ไอ้แม่งมาช่วยอะไรกับพ่อเจ้าบิว
ไป นั่งตู
ไปน้ำตก
พลังแต่หัวยุ่มยุ่ม
บ่จังบ่
ไปบอกบอกตู้ได้บอกตู้
ใหญ่แม่งเอ อตายตายตาย
ไปลาลาลามีตู้หาเงินไปก่อนมาไป
เอารับกูตู้ก่อนรับกูตู้ก่อน
ผู้บ่าวมาเลย
ใช่นะ
ลาหูเบา
อ๋อ
เออผู้บ่าวมา
บอกได้ สวัสดีเด
ว่าไทยมัน้มาเลย
อพ่อพี่น้องเอ้ยสวัสดีจ้า
โอ้
เอ้า
ผู้บ่าวจะเล่นไกลนี่จะเบรกทันนั่นกระไร โอ้ เก็บข้ากันมานี่กระไร เบรกจึกแล้วละกัน ผู้บ่าวเล่นไก่ห่านได้ลูก
อยากกิน
กินยังหรอ
ขนม
ไปกินนมก็ไปเอาลูกไปเลือกเอาลูกไป
ผู้บ่าวเล่นไก่ห่านเก็บฉี่มันยังฉัว
อะไรช่องทอง
เอาว่าวโตมาแล้วสิว่าวไปทัน
กระดาษ
เอาสองทองก็เอาลูกไปไปไปขึ้นไปนั่งกินจะรถ
รถได้รถล็อก
แม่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 
ออกก็บ่ได้เปิด บิวเอ้ย หิวอ่ะนี่ลูก หิวแล้วบ้านนี่ของสองน้องถุงหนึ่งของน้องจีนี่ถุงหนึ่งแม่ใบถุงหนึ่ง
ยิ้มเปย
แยกพูดกัน
ยิ้มเปยเปย
วันนี้จะพากันไปเที่ยวปากเซ
ยิ้มเปยเปย
ฮะ อันนี้ของน้องจินนี่อันนี้ของเอ้ยบิวตี้ตัวถุงขาวนี่
ตรงไหน
สีขาวนี่
บ๊ายบาย
มันบ๊ายบาย
แม่ผู้บ่าวบ๊ายบายแล้วลูก
บ่ดึงขึ้นบ่ดึงขึ้น
ไอ้คนบอก
ไทยบ๊ายบายเลย
ฮะ
บิวอ่ะ
แม่
ไทยมันคือมี
ไปหิวเอาลูก
ไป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 
หิวเอาถุงสบู่นะ
อืม สบายดีพี่น้องเอ้ยป้า
ไปอ่ะเอียอะไรอ้วน
โอ้ย ว้าวอันนั้นอันนั้นมาใส่นี่เฮ้ย
อันใช่นั่นสายอันนั้นมัน
อืม
จักสิมาถามหาข้านก้นเลย
อยู่หันแหละอยู่ไหนหันแหละ
ไปหา
เปื้อนมาแล้วหาอะไรนะ
เก็บ เก็บใส่ถุงบ่ล่ะจักอยู่ใส่
อันนี้อันนี้มันบ่เป็นนมบ่นม
บ่แม่นบ่แม่น
บ่เบิ่ง
บ่น้องมันตั้งเจ็บแล้วมันพองขึ้น
ตะกี้ว่านมเด้อบ่แม่นเสร็จออกแล้วบ่แม่น
อืม
มันโพงมันบีบนั่น
อยู่กระตาดีเด้อวะ
เออนั่นแหละ
ผมเอาแต่นมให้กินแล้วมันอมมันเอาน้ำให้กินแล้วมันบ่ล่างลงแล้วเอากินน้ำมันล่าง ล่างลงแล้วมันบ่ข้าว
อยู่ไว้กินบ่ขนมเลยลูก
จะขึ้นรถมาขึ้นมาได้
อยู่เอ้ย จะกินแล้วข้าวน่ะ กินขนมบ่ลูก
อยากเข้าจากน้ำมา
วิบเอาไปลูกไปเอาไปเอาหมองอันตากถุงกระโปรงเจ้าเด้ออันผูกคอน้องเด้อ
โอ้ยใส่ใส่วิว
ได้
ผู้ใหญ่ไปเอาด้วยไปยัง
เอารถเงินเลยว่าตากง่ายกว่า
ดึงแล้ว ไปดึงแล้วลูก ไปสีม่วงเด้อ
ง่ายดี
สีม่วงคือเสือบิวอะไร
กินเรื่องหลังกันกินขนมกินไหม
กินบ่ขนมเลยลูก
อยู่ในตู้บ่
กินอุ่นท้องเด้อเออ
อืม
ให้ผมให้นะ ฮะ
ห้องท่องดิ
ท้องน้ำหวานจังนะ
แต่เก่ามันกินห้องท่องมันมาเลย มันช็อกโกแลต
คนแก้มเตะ
อืมเห็ดคือ
ลาสักครู่แล้วบ่ ว่าในใด
บายบายพวกอื่น พวกอื่นขอหยุดหน่อยเด้อ
เนี่ยขนมกับสีม่วงคือคือส่งเลย
ว่าแจ้งๆโดด
พี่หลำ
บ่ว่าอันขนมน้ำเจ้านะน้ำมือเจ้านะ
อันนี้
ทีนี้ อืม สีเดียวก็ส่งเลย
แล้วสักครู่ว่าในใดบัดนี้
เออเอามาใส่
สิบ่
แม่นบ่ว่าเป็นที่ดีบ่ว่ามื้ออื่นขอหยุดเด้อ เออเป็นที่ดีบ่
<laughs>
เนาะ
ด้วยได้บ่ได้บ่ไหมว่าแจ้งๆเด้อหันหน้ามา
เนาะอันน่ะ
หันหน้ามา ว่าในใดลูก
บ๊ายบาย
เนาะดิ
ว่าในใดกับสาคูนะบอกสาคูวันใด
จะว่าไง
หนึ่ง
ขวา
จะบอกครู่ยัง
ขวา
ครูยังบอกนะลาสาคูยัง
ไปอุ้ย
แล้วว่าในใด
ปืนเขาไปเที่ยวในเด้อบ่
ขอหยุดหน่อยเด้อ
เขาหยุดในเด้อ
เออ
แล้วว่าในใด
ประมาณนั้นได้บัดนี้
แล้วครู่ว่าจังได สาวครู่ว่าจังได
คือวันไหนดอก
ทั้งอยากกินทั้งอยากว่าแบบเออ
เออ
นะกินก้อนยำ
คุณ
หิวดีเนาะนี่
ก้อน โอ้ยอมคักหลายมือนั่นไปเคลียร์ที่ดิน
มือจกขี้ดินชายกินนี่ได้นี่
ยาดอกมันจะอาดอยู่
แซ่บเฉยเลย
กินใช่กับเพิ่นแย่ว่าทุกแหละนี่ต้องฟอง
แล้วครูว่าในในโลกบัด
อย่าอมมือนะอย่าอมอย่าอม
กูคนตอบเจ้าบ่ดุ
ครูว่าในโลก
เพราะว่าโดยบ่
เอาอื่นขนมก้อนอ่านพูด
ลีลา
แค้นนี่เด้
บ่ได้เว้านะอันนี้ กินจับดีกินจับดี
ไปนั่งไหมนั่งไหม
อืออือ
หา
พรจากเพลงมานี่นะ บ่
อืม หนู
ดิ่งเอ้ย เบิ่งดิ่งด้วยยังคือดิ่งบาด
บ่ได้ บ่ได้เว้าอะไรเฮ็ดเว้าคือชื่ออะไร
บ่ได้เว้าเฮ้ยบ่ได้ลาสาคูซ้ำสาคูสิให้เพิ่น
ลาจะกูยก
มา มากินไว้มากินขนมไหม
แล้วเว้าในได้ฉัน
ลาแต่กูอยู่
มามาเบตัสมัน
แต่สาวคู่ว่าจังไดอะ
กินละ ครูว่าอะไรบัด โอเควันจันทร์เจอกัน
เบื่อมันสิขึ้นได้มันก็บอกอีก
เนี่ยเฮ็ดใส่เขาบ่
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเออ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  หมอนี่ไปไปไป
ได้ปะ
ไป ไป ไปมา
หืม
ไปมา
ไปใช้
ไปทิชชู่เปียกไปลูก
ไปวง
ไปชู่เปียกไปขังตู้เย็นเด้อ
อืมอืม
เอาทิชชู่ไป
อืม
แดนไม่บอกนะ
ไปทิชชู่เปียก
ยายก็รับตากันเด้อเอ้ยเอ้ยไปแล้วปะทิชชู่เปียกขังตู้เย็นเฮาเด้อใกล้ใกล้ห้องเฮาเด้อทางก็ห้องไม่ไหวเด้อ
แม่ก็คืออย่างบ่ไปยังไง
เอาไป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 เพื่อนเฮาก็อุ้มท้าเลยนี่
หันไปแน่ๆนะ
ไม่ได้เสีย
ก็แบบ แบบหอบผ้านะ
ก็เตรียมไปแล้วคือว่า
เอาป่าใกล้ๆไปว่าสิไปเบิ่งหมอลำเรื่อง น่าเจน เอ้ย
เป็นเมียบ่
รอนะ
บ่เซน ใช่คือเต็มรถเต็มบ้า
จักรถห้องหมอก็เห็นแล่นเมื่ออะไรเขาในบ้าน
เนอะ เนอะ
อืมเสือ
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
น้ำมันลมบ่ได้เอามาไว้บ่
ยังอยู่ในนะ
ไปเอาอยู่
อืม
ในก็มี
ไปไปไป เอาอะไรประตูนี่
ฮาโย ฮาโยฮาโย
เอาประตู อันไหนประตู
ฮาโยฮาโยฮาโย ฮาโย 这块小花。
เจ้าให้ประตูไปยาเริ่มใจมันมันก็จักความ
อืม
ไปแล้วเลยไปดินกุ้งไก่ มีบุญอีกแล้วก็ไปดินบุญเขาแล้ว
นอนผู้เดียวเจ้าบ่ให้ไปยาดิ
อืม
อืมแต่นอนผู้เดียวให้ประตูไปยา
หลานมาอยู่ไปละ
ขนมไปชุบเปียก
นี่ลูกชายเมื่อใดพอ
ไปชู
มา วู้
ชา
เห็ดบ่แวะอ้าเห็ดใจอีก
ไอ้ติด
เห็ดบ่แวะเวอร์อีก
เอาเอา
ได้ไปไหว
อ่า
ชาเฉยๆเลย
มันฝืนอีกบ่ไป
เอาเอา
เบิร์นบ่ได้ไปได้บ่
เอาไอ้ที่ชา
โอ้ยแม่ไม่ได้อยู่ให้บ่ไปแน่หนักคอไปยังแดงทะนัง
แบบที่
อีเพื่อนไหนนี่แก
เก่าแล้วมันแดงด้วย วิววิว
เข้าห้องไอ้ที่ชา
ว่าฮะ วิว ได้กันแล้วกัน
ชาชาชา
เดียวกันเลย
ชาชา
คอยเห็นน้องเลยล่ะ
อาชาชา อาชาชา
ไปลูกไป
พญานาคพญานาค
อาชาชา อาชาชา
แดงวะ
เฮ้ย
อาชาชา อาชาชาอาชาชา
ครับ
อาชาชา
ก็เห็นน้องแน่
ไปไปล้างมือไปลงไปไปล้างมือไป ทำแพง
อาชาชา
เวลาก็เสร็จได้ไหม ตากทิชชู่เสร็จไว้เสร็จมือไว้
มึงเนี่ยปากน้องมันเจ็บมันจะเห็ดจะดูดน้องนะ
นี่ลูก
มันสิติดตัวละฮะ
เช็ดมือนี่เออติดปากเลย
น้องเจ็บปากมึงเนี่ยดิ้นขาวไอ้โดม
นี่นี่เอานี่เช็ดมือไว้
เช็ดปากน้ำเนาะ เนาะ
อ๋อเบิ่งแนวิวมือตัวจับหน่อยวิว
เนาะ เนาะเนาะ เนาะ
อ้าวเช็ดออกลูกเช็ดสองเบื้องใส่กันลูก
เช็ดเออเช็ดตามนิ้วตามยังมัน
อันนี้สกปรกแม่บอกมึงแน่นะไม่เห็นบ่ทิชชู่ตรงเนี้ย
นี่บ่กระดาษทิชชู่ขาวมาขาวนะแม่
บอกเธอได้ได้ไปบายกินดินชาย
เบิ่งตัว เบิ่งหูนะ
ขี้ไข่
ใครตัว
เบิ่งในหูนะในโกนหูนะเบิ่งแน่
บ่ให้ฮุกบ่ฮุก
เบิ่ง
แม่ขี้ดินทรายบ่เขาใน
เย็น
เบิ่งข้างนี่นะ
เย็น
อ่านบ่น้ำนะ
โอ้ยเบิ่งแน่
อ่ะ
แต่ครู่ว่าไหมนะ
ไอ้เย็นนี่
โอ
อืม้
ย
ว่า
เพิ่นนะ พิธีพิธีเสร็จ
เย้
ใช้ละแก้มแต่งามติ
เฮ้ยตัว
แห่แท้บ่ แห่แท้นี่
งามปะ
งาม
ขี้ได้
บ่งามแล้วตัวแห่
เช็ดออกมือดำนะลูก
บ่เบิ่งอันนี้เบิ่ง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 
งามปะ
งาม
งามปะ
เบิ่งหอมผู้ดังนะ สั่ง
เบิ้งไปเช็ดขามือให้หน่อย มือให้มันดำนะ
เจ็ดบอกแล้วมันดำมันฉีดมันเลย
ล้างตีนให้ลูกนะ
เออ
ขัดตีนให้ดูด้วยนะตี
ล้างตีนให้ลูกด้วยนะ
บอกอยู่ขัดแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้เล็บมือเพิ่นเริ่มเล็บมือขาวแน่
ตุ้ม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 
โก
เบิ่งเบิ่ง
เซ
แม่จับแน่
โก
พ่อจากเพลงมานี่นะบิว
แน่ เบิ่ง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 แน่นิ้วมือนี่เบิ่งแน่
โก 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 วา
เบิ่งแน่นิ้วมือนะ
โก วาโก
แน่จับ
โกโกวาโก
เบิ่งแน่เล็บมือนะ
ชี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 วา
เบิ่งดีกว่านี่นะ เบิ่งดีกว่านี่โอ้ย
โกโกวาโกชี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 วา
รถไปจ้ะ
อ่า โกโกวาโก
ลุงเถิบเรามาบ้านนี่เราซื้อแล้วเหรอ
ชี ชีชีชีวา
คือบ่เห็นเรา
ชื่อหยัง
ว่าว่าเราไปดอง
โกโกวาโก
บ่คือบ่เห็นแล้วว่ะหรือว่าบ่ได้เบิ่งคลิปเรา
ชี ชีชีชีวา
อันแก่คนแต่รถหรือว่ารถมันเพิ่มนะแก่คน
มาแต่บ้านน้อยบ่
อืม
เขาคือบ่ไปทางเฮา
รถใหญ่ไปบ่ได้บ่
บ่ไปได้อยู่
จะได้ เขาเที่ยวเที่ยวของตัว
ได้บ่
ใจเที่ยว ไปใกล้มึงหน่อย
อืม ไปแค่นี้เนาะแกเมื่อว่าหรือแกไป
แกไปแกมา
ทั้งไปทั้งมา
ไอ้สั้นบิว
อืมไปทางนี้
ไอ้ส้มไอ้เซลไอ้ซันจะดุอ่ะ
ส้มเซลบ่ สั้น
ใส่บ่ได้ดิ
ต่อมาได้เท่าไหร่
มา
ยัน
นี่เลยหน่อย
บิว
ยัน
บิว
จุกจิก
ยัน
บิวแล้วก็ปลาซิว
เออ
ใช้ผ่อนงานกับหมู่นะ
ยู ยู
ใช้ผ่อนงานกับหมู่
ยู
เจนนี่
ยูรี่เจนนี่ เจนนี่ได้ยังวันนี้
ซาดีกับซาละ
ด้วย
ซาล่ะ
นี่พ่อไปเลย
คิปปี้บัดนี้
ไปแล้ว
ไป ไปบ่
ไปป่ะ
บ่ไปรถ
ไป ไปไปก็ไป
นั่งบิวอยู่บ้านได้ไปตู้
อ่าฮะ
คือแต่เด็ก
เอ้าเราได้ขนมเลยลูกเอา
เดี๋ยวทิชชู่ฮะลูกทิชชู่ให้ตะกระตาเอาเอาได้อันนึงแต่ว่าอยู่ในกระเป๋าใส่กระตาแม่ลูก
ใส่ตัว
ยัง
เอาทิชชู่ใส่กระตา
อันแม่ อันแม่
ไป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 
มันเป็นมันเป็นอันอ่อนอยู่เนาะ
อืม